สวัสดีค่ะทุกคน อยู่ๆนะคะก้างก็อยากกินโรตีขึ้นมาค่ะ ก็เลยไปหาซื้อแผ่นโรตีแบบแช่แข็งมาทำกินเอง ก่อนไปดูวิธีการทำอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจและช่อง YouTube ของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ นำแผ่นโรตีนะคะมาทอดกับกระทะเทฟลอน โรตีหน้าแรกนะคะ ที่จะทำก็เป็นโรตีฝอยทองค่ะนำฝอยทองมาใส่นะคะ ลงบนโรตีที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้ว จากนั้นนำนมข้นหวานรสช็อกโกแลตนะคะ มาบีบใส่ หรือใครจะใช้นูเทลล่าก็ได้นะคะ ตามด้วยนมข้นหวาน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปกันค่ะนำเนยนะคะมาทาบนแผ่นโรตี ตามด้วยมอสซาเรลล่าชีสค่ะ ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ หน้าโรตีชีสนะคะ เด็กๆน่าจะชอบทานกันค่ะ จากนั้นพับครึ่งแผ่นโรตี พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้โรตีชีสยืดๆแบบนี้เลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาแนวแบบสุขภาพบ้างค่ะ วันนี้นะคะก้างเลือกใช้อโวคาโดพันธุ์บูเจ็ต ใช้ช้อนควักเอาเนื้อนะคะ มาทำสลัดกินกับโรตี หั่นอะโวคาโดนะคะ ให้เป็นชิ้นๆค่ะ นำผักสลัดมาวางลงบนแผ่นโรตีนะคะ ที่ทอดเสร็จแล้ว ตามด้วยอะโวคาโดค่ะ ที่เตรียมไว้ มายองเนสค่ะ ทูน่าแบบแช่ในน้ำแร่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปกันค่ะ หน้าสุดท้ายนะคะก็จะเป็นหน้าไมโลดิบ นำผงโอวัลตินหรือผงไมโลนะคะก็ได้มาโรยบนแผ่นโรตีตามด้วยนมข้นหวาน นมรสช็อกโกแลตค่ะ อร่อยมากเลยนะคะสำหรับโรตีหน้านี้